สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนในการอุ่นเครื่องเพื่อที่จะพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มเปิดเครื่องตัว Cosmo X1 เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งมันก็จะแสดงไฟสถานะวิ่งวิ่งเนาะ ก็คือเป็นการกำลังอุ่นเครื่องอยู่ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะได้ยินเสียงตัว boiler เริ่มทำงาน โอเค ตอนนี้หนึ่งนาทีผ่านไปแล้วนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าองศา สองนาทีผ่านไปอุณหภูมิจะเกือบเกือบเจ็ดสิบ องศาแล้วนะครับ พอใกล้ๆจะสามนาทีนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิขึ้นไปถึง เก้าสิบ กว่าแล้ว สถานะตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ รวมถึง steam ด้วย อ่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าเราเสียค่าไฟไปเท่าไหร่นะครับ สรุปนะครับก็คือการต้มน้ำอุณหภูมิจาก ยี่สิบเจ็ด เป็น เก้าสิบสี่ องศาเนี่ยใช้เวลา สาม นาทีนิดๆ แล้วก็ค่าไฟ เจ็ดสิบห้า สตางค์